ตอนเงินตราข้ามแดน เรื่องต้องรู้ก่อนเดินทาง เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ นอกจากพาสปอร์ตและกระเป๋าเดินทางแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างที่หลายคนมักลืมคิดถึง นั่นก็คือเงินสดที่เราพกติดตัวครับ ผู้ที่เดินทางออกจากประเทศไทย สามารถนำเงินบาทไทยออกไปได้ครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยไม่ต้องขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ เว้นแต่กรณีเดินทางไปยังประเทศเมียนมา ลาว เวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา รวมถึงจีน เฉพาะมณฑลยูนนาน ผู้เดินทางสามารถนำเงินบาทไทยออกไปได้ไม่เกิน สอง ล้านบาท โดยไม่ต้องขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ และในกรณีนำเงินบาทไทยเข้ามา หรือออกไปนอกประเทศไทยเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท หรือเงินบาทไทยรวมกับเงินสกุลต่างประเทศเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท หรือเทียบเท่า หรือเงินสกุลต่างประเทศรวมกันเกินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบเท่า จะต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ศุลกากร ขณะผ่านด่านศุลกากรทุกครั้งครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกสี่ Customs Call Center กรมศุลกากร ยินดีให้บริการครับ รู้กฎ เข้าใจระเบียบ เดินทางอย่างมั่นใจทุกเส้นทางครับ
พี่ฮูกผู้รอบรู้มาแล้วครับ หลักเกณฑ์การสำแดงรายการเงินตราเข้าและออกนอกประเทศไทยจำได้ง่ายๆดังนี้ครับ เงินบาทไทยเกิน สี่แสนห้าหมื่น บาทต้องสำแดง เงินตราต่างประเทศเกินหรือเทียบเท่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต้องสำแดง ตราสารเปลี่ยนมือที่ระบุเป็นเงินบาทไทยมูลค่ารวมกันเกิน สี่แสนห้าหมื่น บาทต้องสำแดง และตราสารเปลี่ยนมือที่ระบุเป็นเงินตราต่างประเทศมูลค่ารวมกันเกินหรือเทียบเท่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต้องสำแดงครับ